สวัสดีครับ อ่า ขอต้อนรับสู่วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์กับบรรยากาศช่วงเที่ยงครับ แดดกำลังร้อนๆ ล้างรถครับ มาดูกันครับ พอดีเครื่องฉีดน้ำที่บ้านพังครับ เครื่องฉีดแรงดัน ก็เลยมาล้างอยู่ตรงอ่างเก็บน้ำครับ เมื่อวานเอาไปขนเศษปูนมาขนขี้ปูน ดูไม่ได้เลยครับ สภาพแต่ละคัน ต้องรีบล้างออกครับ เดี๋ยวขี้ปูนกัดตัวรถ เดี๋ยวเป็นสนิมนะครับ หมองล้างรถพันลานไป เมืองบรรยากาศรถ มาดูครับ อุปกรณ์ล้างรถเราวันนี้ เราใช้อะไรล้าง แบตเตอรี่ลูกเดียวครับ อ่า เดี๋ยวจะหาว่าโกหก ครับ แบตลูกเดียวจริงๆครับ ปั๊มอยู่ในน้ำครับ ปั๊มสิบสองโวลต์ครับ ปั๊มจุ่ม อ่า ดูครับ บังฝุ่นใหม่ ได้จากมือเนาะ บังฝุ่นใหม่มันเนี่ย นั่นละของโซ่ย่างดี แต่บ้านในพันเก็บสายไฟนั่นน่ะ เออ ยังฉีก็เป็นแต่แต่งสุคีอยู่ ยังฉีในแม่งเป็นแต่แต่งสุคี เหลือไฟหลังคาเนาะ
ไปกับพอ
อืมเหลือเอาท่อก่อนอันดับแรก
เอาท่อก่อนวะ
เอาท่อก่อนเนาะ มันเปียดปวดทางเทีย
ไป อยากไล่มันไหม
แม่นอยากไล่ ปิดกระจกขี้นะเพราะนี่อยู่เด้
ขี่
ช่วงแอร์ห้างเปิดกระจกขี้รู้เลยว่าแม่งฟ้าท่อมันดังบ่ค่อยตัวนี้
เออ ขี่ควายปันไดเทมันก็ว่าขี่แห้งอยู่ มันดังแห้งน้ำท่อ
มันดังเนี่ย
เออ
มันบ่ดังบ่แห้งดอกแต่มันบ่เป็นแต่ฟังมันมันแผดมันแผด
มึงขั้นเขียวเหยียบเป็นฮอดจะไม่ได้เหยียบรถก็ไปแล้วอันนี้ หลังวานไปก่อนรถ
ขี่ควายมันที่บ้านก็ว่าขี่แห้งมือ
ว่าออกแบบของอัน
สีดำก็รู้ว่าครับ
ไอ้เหี้ยมานี่ดิบุ้ย ปวดปวดแบบ ตาเป็นกระดัง
ไปสตาร์ทขึ้นให้บ้านก็เลี้ยวข้างหน้าแล้วมา ไปดูกันต่อครับ กระบะก็พอกระบะ ตามอายุครับ หกปีแล้วครับคันนี้ ห้าปีหกหกปีแล้วจะเข้าปีที่เจ็ดปีนี้ ทนครับรถห้างถือว่าคุ้มค่าทนทานมากโอ้หมดกัด ไม่ทนแต่เฟืองท้ายครับ ที่ไม่ทนเพราะผมใช้ผิดประเภทเอง มันต้องแบบนี้รถวิ่งดินมันต้องยางเก้า เผาจัมโบ้ ต้องรุ่นนี้ครับช่วงล่างถึงจะเอาอยู่ เครื่องต้องสองร้อยแรงขึ้น ช่วงล่างต้องใหญ่ บ่ได้ว่ามาทนทานหยังครับเอามาทนแห้งเจ้าของซื่อ ส่วนมากที่พังๆก็มีแต่พวกแรงๆนั่นแหละครับ พวกเครื่องร้อยสี่ห้าร้อยหกห้าไม่เท่าไหร่หรอก ไปบ่ไหวก็คือลมแค่นั้น แต่พวกร้อยเก้าห้าขึ้นร้อยเจ็ด อย่างเช่น เอฟ ซี เก้า เจ ร้อยเจ็ดห้าเนี่ย ผมหมดเฟืองท้ายไปกับคันนี้ประมาณสิบลูกได้ละ แต่ก็ธรรมดาครับคนเล่นรถรุ่นนี้เขารู้กันดีเผาข้างเอ่ยเฟืองท้ายเอ่ย บางครั้งไม่ได้ตั้งใจจะให้มันพังด้วยซ้ำนะครับ พยายามจะเบามือเบาเท้าที่สุดแล้วก็ยังเหมือนเดิม นะช่างมันครับ ไม่เป็นไร อืมอ่าแห้งดีแล้ววะ <laughs> แห้งดีแล้วคันบอกว่ากตีนนี่เคลียร์ซอยหลอดเลย มึงไม่แปลงหรอบุ๋ม เสียมหน่อย
อยู่ในหนารถบักอา
<coughs> เมื่อเสียมหน่อยเอาวะ
เอาอยู่มันบอกว่าเนี่ยมันแข็งเลย ขาดออกขาวขึ้นเนาะ น้ำได้ขาว
อืม อ่ะรับไป กี่โมงแล้วเอ่ยไม่มีนาฬิกาดูเนาะเพราะบ่ายโมงผมเดี๋ยวผมกลับเข้าไปทำงานที่ร้านต่อ เรียบร้อยดีครับ ประหยัดน้ำประหยัดไฟน้ำฟรีไฟแบตเตอรี่มาแจ๋ว แจ๋วบ่พี่น้องแจ๋วบ่ คอมเมนต์มาด้วยผู้ใดว่าแจ๋วมักบ่แบบนี้ถือใจบ่ ล้างเบิดมือก็ล้างได้ครับแบบนี้ บ่ต้องย้านไทบ้านจมน้ำข่อยบ่พอใส่ได้จะใส่ประปาเปียงหลายบ่ ค่าไฟก็ไม่ต้องเสียครับค่าน้ำก็ไม่ต้องเสีย เหมาะกับคนรักรถครับแบบนี้ ล้างอยู่เบิดมือก็ได้คันบ่คร้าน สงสัยผมต้องล้าง รถอีลำบากน้อยผมละ เห็นว่าสิกับไปลุยขี่ปูนน้ำเขาเสือเยอะตั้งเนี่ย พอดีเมื่อวานเข้าไปดูหน้างานครับ ขี่แล้วลำบากไป เละเลย ไปครับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ มาให้ชมเฉยๆว่า ถ้าไฟไม่มีน้ำไม่มีจะล้างรถยังไง ไม่ได้มารีวิวนะครับสินค้าตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากได้ ผมจะชี้เป้าให้ผมสั่งมาจาก Lazada แปดร้อยกว่าบาทครับ เพิ่งใช้เป็นครั้งที่สองครั้งแรกเอาไปเติมน้ำใส่ถังนู้นถังพันลิตร เติมน้ำไปรถถนน เพราะว่าถ้าเราจะเอาเครื่องใหญ่ไปเครื่องสูบน้ำที่เป็นเครื่องเบนซินมันไปลำบาก ทั้งจะเอาขนท่อส่งท่อสูบ ขนไปค่อนข้างลำบากติดตั้งยุ่งยากอันนี้ไปคีบแค่แบตเตอรี่จบเลย หนึ่งพันลิตรก็ใช้เวลาประมาณสิบกว่านาทีครับ ก็แป๊บเดียวก็ไม่ถือว่านาน แล้วพอได้เศร้าเมื่อยย่อนครับไปหอด เสียบสายเสียบยังแล้วก็นอนเว้นถากกดโทรศัพท์ ฟังเพลง จบจากสองเพลงก็เต็มพอดี แล้วก็ไปหดน้ำ ซ้ำหดน้ำหนทางเนี่ยพันลิตรนี่ว่าเหลือเฟือครับ หนึ่งพันลิตรก็ลดได้ประมาณ สามร้อยเมตรอยู่ครับ เพราะเราก็ลดแต่ช่วงที่มีบ้านคน ในกรณีที่ ช่วงหน้าแล้งเนาะถนนทรายดินทรายมันฟุ้งขึ้นมา แถวใดมีปัญหาก็ไปหดให้เพิ่นครับ มันเดือดร้อนเขาเจ้า เฮาเป็นผู้กะ เฮาเป็นผู้ไปเฮ็ดไปสร้าง
ล้างไข่มันก่อน
<laughs> ล้างไข่
ไข่ไงนี่
<laughs> แต่ว่าแข็งแรงว่ะ <laughs> ไงสิว่าแต่ว่าแข็งว่ะ
แม่น
โอเคครับ อ่า วันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรแปลกๆเดี๋ยวมาให้ชมอีก คลิปนี้ผมจะตั้งชื่อว่าอะไรดี เอาเป็นว่าล้างรถยังไงเมื่อไม่มีไฟฟ้า แล้วกันเนาะ หรือตั้งชื่อว่าอะไรดี คิดไม่ออกครับ เอาเป็นว่าตามนั้นแหละ น้ำฟรีไฟฟรี ล้างรถฟรี